ก็จะเอามาตากมาฟาดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ก็นัดกันอาทิตย์หน้าเราไปซักพรมกันเถอะ เขาเปิดน้ำเราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะว่าเราอยู่กันแบบไหน ผักชีล้อมกั้นดอกค่ะ วันนี้เราได้มาเต็มกะละมังเลยค่ะ เห็นไหมคะ กั้นดอกอวบๆเลยค่ะ เสียงดังกวบกวบเลยค่ะ เก็บผักหลายๆอย่างแล้วมาเก็บผักบุ้งไปแกงสัก 2-3 ลำก่อนค่ะ อันนี้ป่าผักบุ้งฝรั่งเด้อค่ะเด้อ ต้นก็จะสูงแล้วแต่ก็พอแกงได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาต้นที่ว่าเขา อ่อนๆ รอยยายสนมาหักไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวไปเอาลึกๆนู้นต้นอ่อนๆ เอาไปแกงปนกัน อันนี้ค่ะ โอ้โหถ้าต้นเขาโตแล้วต้นเขาเท่าแขนเลยพี่น้อง เนี่ยโอ๊ยหลบไปไม่ หาที่ไปไม่เห็น หาอยู่หากินเหมือนบ้านเราเนี่ยหาผักหาปลากินบ้านเรายังว่าเนาะบ้านเรายังว่ามีไอ้ ผัก ตลอดฤดูกาลเนาะอันนี้มีแค่ตามฤดูกาล เมื่อกี้เน็ตเข้า อีเมลเข้าตัดเลย โต๊ะโขโหลยังสดเมื่อกี้นะ โอ้ยงาม เวลาฮักดังเวลาไปเก็บนะพี่น้องฮักดังปั๊วปั๊วอุ้ยโคตรมันเลย อันนี้เราก็จะถนอมอาหารไว้กินนานด้วยค่ะเด้อเรา คุณตาก็เดินเลยเอิกเอิกมาแล้ว ตุแลสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> ดูเสื้อเหรอ อะไร เสื้อจ้าเฮ่หรือ อะไร
Hello.
โย่เฮ่หรือบอกว่าอย่ากระแทก <laughs> แกล้งพวกเราพี่น้อง <laughs> คุณตาแกล้งพวกเรา <laughs> มากระแทกโต๊ะยายสน <laughs> ยายสนบอกว่ามันขยับขยื่นเอ้าขยับขยื่นนี่ฉันลืมว่า คนเฒ่าไอ้คนเฒ่าอยากหยอกอยากหยอกก็หยอกไม่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้ดูเล่นเด้อสองตายายนี่พี่น้องเอ้ย มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็ อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ อันนี้ก็ ในสาระของเราก็คือถนอมอาหารไว้กินเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้เราถนอมอาหารไว้กินนาน ก็นั่นแหละแชร์กันเนาะค่ะ ผักชีล้อมกันดอกค่ะ อวบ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 เลยค่ะ ละ แตงก็ต้องเอาผ้าคลุมค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องเอาผ้าคลุม หนาวค่ะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้กิน อันนี้เดี๋ยวแกก็เอาอันนู้นผ้ากองไว้นู่นมาคลุม พวกเราก็เอาพรมออกมาตากกันค่ะ ไม่ หน้าหนาวหน้าร้อนก็ต้องตากด้วยค่ะ หนาวหนาวก็ตาก นี่แหละค่ะ วิถีของเราอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ในช่วงฤดูหนาวติดลบมากๆ เราก็จะเอามาตากมาฟาดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ก็นัดกันอาทิตย์หน้าเราไปซักพรมกันเถอะ เขาเปิดน้ำแล้วค่ะ ที่ชายหาดนะคะ ที่ว่าทางเทศบาลเขาทำไว้ให้พวกเราซักพรมนั่นแหละค่ะ เขาเปิดไว้ให้แล้วค่ะ น้ำ เดี๋ยวก็จะชวนกันไปซัก แต่ตอนนี้มันจะคนจะเยอะนะคะ ช่วงเขาเปิดใหม่ๆ ใครก็แย่งกันกลัวไม่ทันแดด ปีหนึ่งเราซักกันครั้งเดียว
Kuivuu nyt kyllä, jos mattoja pesee.
โย เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะว่าเราอยู่กันแบบไหน ชีวิตของพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้ เก็บผักมาเดี๋ยวไปทำผักกันค่ะ ยายสนกองไว้ที่โต๊ะนู้นยังไม่ได้ทำเลย พี่ๆน้องๆจ๋าเสื่อสาดบ้านเราน่ะ เพื่อนบ้านเขาถามเอาบ้านพวกเธอไม่ทำแบบนี้เหรอ ใช่เด้อค่ะเด้อ ใช่ลองทำแบบนี้แล้วก็เอามาฟาดเอาฝุ่นเอาดินเอาทรายออกน่ะ บ้านเราพอพับตอนพับเก็บก็คือพับเก็บม้วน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 เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาบอกว่าเอ้าบ้านพวกเธอไม่ทำแบบนี้เหรอ เพราะว่า อันนี้เป็นความคิดที่ดีเลยเนาะค่ะเนาะเขาบอกว่าทำไมไม่บอกบ้านพวกเธอทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาเอามาตากแล้วก็เอานี่แหละค่ะ เอาที่ฟาดมาฟาดฝุ่นมันก็จะได้ออก บ้านเรามีบุญมีการมีงานพอเสร็จงานก็ม้วนเก็บเนาะค่ะ อันนั้นก็เวลาไปนั่งก็ติดเสื้อติดผ้าเราขี้ฝุ่นเนาะค่ะเนาะบางทีนะคะ ทำแบบเขาบอกก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าประเพณีของบ้านเขาจะทำแบบนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะทำความสะอาดดูดฝุ่นเขาก็จะเอาออกมาตากมาผึ่งเอาไว้อย่างกันนี้ เสร็จแล้วเขาก็เคาะแบบนี้แหละค่ะพวกยายสนก็ทำเหมือนกัน ลองเอาไปทำตามดูค่ะ อันนี้เป็นความคิดที่ดีเขาบอกว่าบอกบ้านเธอทำสิโซน ยายสนก็จะหอบพะรุงพะรังเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน อันนี้เราก็จะมาทำการต้มค่ะ ต้มไม่ต้มนานนะคะ เพราะว่ามันจะเละง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าผักชีล้อม แล้วมันก็อ่อนด้วยอวบด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าเราต้มแค่แป๊บเดียวค่ะ ถ้าเผลอแป๊บเดียวเขาก็เละเลยค่ะ มันเหมือนผักขมนั่นแหละค่ะ พอเราต้มนานสักหน่อยนึงเดี๋ยวมันจะเละ เพราะว่ายายสนแค่ลวกน้ำเฉยๆค่ะ ลวก เสร็จแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นเราตัดมายายสนจะไม่ล้างเลยนะคะเด้อยายสนก็มาเลือกมาคัดดีๆ ดูบุ้งดูหนอนดีๆ แล้วก็ทีนี้ก็ตัดมาเลย พอตัดเสร็จเราก็มาลวกแบบนี้แหละค่ะ ในช่วงที่เราน็อกน้ำเย็นนั่นเองค่ะ เราจะล้าง2น้ำ3น้ำก็ว่ากันไปจนกว่ามันจะเย็นบางทีก็ต้อง4ครั้งเลยค่ะ เราต้องการให้มันเย็นเร็วๆนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะแช่ฟิตไว้กินนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยายสนก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าเราอยู่กันแบบไหน อยู่ที่นี่มันหาผักกินยากเนาะค่ะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ มันมีแต่หนาวกับหนาว อันนี้ก็เก็บจวนจะพอแล้วค่ะ ตู้เย็นจะเต็มแล้ว นี่แหละค่ะที่เห็นเยอะๆตอนที่ว่ายังไม่ลวกไม่ต้มเนาะค่ะ มันก็จะดูเหมือนเยอะ แต่พอต้มแล้วก็ได้แค่นี้เองค่ะ 3-4 ถุงเองค่ะ ก็ไม่เยอะค่ะ โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยปลาไก่กิน